สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยกับในคลิปที่สองนะครับผม กับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่เก้าเนาะนะครับวันที่เก้า เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ สำหรับมัดรวมสีนอยเมื่อวานนี้นะครับในสูตรนี้ผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ มาแค่ตัวเด่นเนาะเด่นเก้านะครับเด่นเก้าวิ่งรุ่นที่สองนี้วิ่งรุ่นที่สองนี้หลุดไปเลยนะครับ วิ่งรุ่นที่สองนี้หลุดไปเลยเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับ อันนี้มาตัวเด่น ตัวเด่นแต่ว่าจับคู่ หวยออก เก้าหกเก้าเนาะฮานอยปกติ ก็ผมให้แค่หกแปดเนาะสุดแค่หกแปดนะครับเมื่อวานนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็แนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับวันนี้เดี๋ยวสู้กันใหม่นะครับผมเมื่อวานนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางวันนี้เลยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ต้องมาต้องมานะครับวันนี้ สำหรับในโค้งสุดท้ายก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม สำหรับ ตัวเด่นนะครับในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับ ตัวเด่นในโค้งสุดท้ายวันนี้นะครับผม ก็จะมีในเด่น เด่นแปด แล้วก็เด่นเจ็ด สายวิ่งสายลูดในโค้งสุดท้าย ผมให้ไปที่แปดนะครับ คิดว่าแปดน่าจะยังอยู่นะครับ แต่ว่าจะมาตัวไหนแค่นั้นนะครับผมหรือว่าจะมาตัวเดิมนะครับ ส่วนเด่นเจ็ดนะครับจับคู่นะครับผมก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แล้วก็ เจ็ดเก้านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสลับเด่นเจ็ดนะครับ ส่วนเด่นแปด วิ่งรูดที่แปดนะครับผมก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด แล้วก็แปดเก้านะครับผม ส่วนที่จะเน้นให้นะครับในโค้งสุดท้ายก็จะมี ในนอย พิเศษเนาะ พิเศษนะครับพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี นะครับสลับในโค้งสุดท้ายนะครับ สลับเด่นแปดเด่นเจ็ดนะครับผม สำหรับหลักร้อยนะครับที่จะให้ไปในสูตรนี้นะครับหลักร้อย หลักร้อยในสูตรนี้ให้ไปที่ห้านะครับผม ให้ไปที่ห้านะครับก็จะเป็น ห้า เจ็ด เก้านะครับ ห้า แปด ศูนย์นะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครรับชมแล้วตัวเลขใจตรงกันก็ตามได้นะครับผมถ้ารับชมแล้วไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับแต่ว่าก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับ ตัวเด่นนะครับก็จะมีสี่คู่เช่นเคยที่ผมจะเน้นให้หลักๆก็ เจ็ด เก้า แปด ศูนย์นะครับเจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด สี่นะครับแล้วก็ เจ็ดนี้เจ็ด หนึ่งก็ไม่แน่นะเมื่อวานนี้ออกหนึ่ง เจ็ดเนาะ เจ็ด หนึ่งก็ไม่แน่นะครับ เจ็ด สามนะครับผม สำหรับ สามตัวนะครับสามตัวห้า แปด ศูนย์นะครับที่ผมชอบนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับรับชมแล้วนะครับถูกใจค่อยตามนะครับก็ย้ำตลอดเนาะแนวทางมีหลุดมีเข้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอให้ปังๆวันนี้เนาะขอให้มานะครับอยากให้พี่ๆ เอฟ ซี รับโชคกันนะครับเพราะว่าวันไหนแนวทางไม่มานะครับผมก็ไม่สบายใจนะครับไม่สบายใจเหมือนกันนะครับพี่ๆ เอฟ ซี นะครับก็อยากให้ happy เนาะอยากให้มากันทุกคนอยากให้รับโชคกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณกำลังแรงใจนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เข้ามา รับชมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นเรียกว่าคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับเพราะว่าผมเห็นยอดคอมเมนต์ยอดวิวนะครับผมก็ บางทีเลิกงาน มาเหนื่อยๆก็เปิดดูก็มีกำลังใจนะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับกราบสวัสดีครับ